คือผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับ แล้วก็โฟกัสกับการเรียนไม่ค่อยได้มีวิธีแก้ไหมครับ
โฟกัสกับการเรียนไม่ได้เลยนะ มันเกี่ยวกันเหรอวะ คือมันคิดถึงตลอดเวลาอ๋อ มันคิดถึงตลอดเวลามันเลยรู้สึกว่า มันไม่เป็นอันเรียนมันอยากจะกดโทรศัพท์มันอยากจะคุยมันอยากจะเจอหน้า อย่างเงี้ยนะวิธีการคือ ถ้าเราชอบเขาจริงมันต้องคิดไง ถ้าเราชอบเขาจริงมีความคิดว่าเราชอบเขาจริงเนี่ยวิธีการคือ การที่เรากำลังทำอยู่หรือการที่เรากำลังตั้งใจเรียนอยู่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาภูมิใจ ดังนั้นเราจะต้องตั้งใจในการเรียนขึ้นเพื่อทำให้เขารู้สึกไม่ผิดหวังกับสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอยู่เราจำไว้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องเขาชอบผู้ชายที่มีความเป็นโลเป็นพายเขาชอบผู้ชายที่สร้างความภูมิใจให้กับตัวเขาได้ดังนั้นถ้าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วเราชอบเขาจริงๆเราก็ต้องทำเพื่อให้เกิดความภูมิใจแก่ตัวเขาเราจะได้เกิดความเฮ้ยเราต้องตั้งใจเรียนนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อเขามันเป็นความภูมิใจของเขาได้ อาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์เป็นนายร้อยหลายคนเป็นตำรวจนายผู้ใหญ่ก็หลายคน แล้วอาจารย์ก็เห็นว่าเขาเนี่ยเวลาเขาพาไปเขาจะมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่า เขาเนี่ยมีแฟนแล้วเขาก็จะพาแฟนเขาเวลาติดนายร้อยนะอีตัวผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีความภูมิใจค่อนข้างมากเวลาได้แฟนพวกจบนายร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเวลามันไปติดดาวติดกระบี่ไปงานเลี้ยงประจำปีอะไรเขาอีพวกนี้ก็จะไปแต่งชุดราตรีสโมสรใช่ไหมแล้วก็เข้างานอีพวกนี้ก็จะมีความภูมิใจที่ได้ผัวเป็นนายร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะได้ผัวได้เมียเป็นนายร้อยมันจะชอบไงมันภูมิใจ อีพวกนี้ก็จะหยิ่งผยองจองขนตีช่อฟ้ายกใบละกาหางหงอยู่บนหัวกระบาลมันนะ พยายามใส่ชุดลาตรีหรือลาตายก็ไม่รู้บางทีนะ ลากกันไปนะ ไม่มีใครเหยียบบนหัวที่หัวตำก็บุญเท่าไหร่แล้วมันก็จะเกิดความภูมิใจ ผู้ชายก็จะเกิดความภูมิใจที่ เราจะมีโอกาสในการได้ผู้หญิงที่สวยกว่าปกติใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่ในบริบทของสังคมที่ผู้หญิงต้องการจับจ้องในบริบทอันนี้ในบริบทที่สอบติดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเจตจำนงว่าถ้าเราสอบติดเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยทะยานขึ้นไปในความสำเร็จเราต้องมองไปในมุมที่มันบวกดังนั้นถ้าเราชอบสิ่งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าละไอ้สิ่งนี้ไม่ได้งั้นเราเอาไอ้สิ่งนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อผลักดันให้ตัวเราเองเนี่ยวิ่งขึ้นถือที่สูงไปเลย โฟกัสจุดเป้าหมายเลยว่าทำสิ่งเนี้ย ถ้าอยากคบกับคนนี้อยากคิดถึงคนนี้อยากอยู่กับเขาอยากจะอะไรกับเขาก็แล้วแต่วันหนึ่งข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจมันจะได้ไม่ได้แต่เราสนใจที่ปัจจุบันถ้าเราทำได้มันจะพาเราไปสู่จุดสำเร็จได้ เราขวนขวายตอนนี้คิดอย่างเนี้ยคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราทำเพื่อความภูมิใจของเขาเขาจะชมเราเขาจะชอบเราเขาจะรักเราด้วยความจริงใจเพราะเราทำให้ตัวเองเป็นโลเป็นพายได้แล้วประสบความสำเร็จได้เขาจะไม่ทอดทิ้งแก่เราถ้าเราคิดแบบนี้มันจะมีแรงบันดาลใจในการที่จะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้มาเป็นแรงบันดาลใจแต่อย่าเป็นแรงบันดาลใจมากเกินไปเพราะถ้ามากเกินไป มันทิ้งเราทีนี้ก็จะไม่เรียนเหมือนเดิมนะมันก็จะเกิดการอกหักสุดท้ายก็จะกลายเป็นตอนแรกอุตส่าห์ตั้งใจเรียนแล้วตอนหลังมาก็จะคิดไม่เรียนอะไรเลยทีนี้เพราะอะไรมันเกิดความห่อเหี่ยวใจเพราะฉะนั้นรู้จักพอประมาณรู้จักเบรกเบรกเฮ้ยเราต้องเบรกเบรกตัวเองไว้บ้างนะมากเกินไปไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีเอาแต่พอประมาณดีกว่าเราต้องรู้จักพอประมาณต้องเบรกเบรกยั้งยั้งตัวเองไว้บ้างมีสติอย่างที่อาจารย์สอนพุทโธไว้เวลามันคิดถึงก็พุทโธในใจไว้ติดใจไว้มันจะได้คิดน้อยลง ประมาณนี้